ไปที่จังหวัดพังงานะครับ โดยทางสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพังงาขนย้ายแร้งสีน้ำตาลหิมาลัย หก ตัวนะครับ ส่งต่อห้วยขาแข้งครับ ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพังงาอำเภอเมืองจังหวัดพังงาครับ นายสุชาติเกตแก่น ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ ห้า นครศรีธรรมราช พร้อมด้วยนายสุวัฒน์สุขสิริ หัวหน้าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพังงาได้ดำเนินการขนย้ายแร้งสีน้ำตาลหิมาลัยจำนวน หก ตัว ซึ่งได้อพยพหนีหนาวมายังพื้นที่จังหวัดสตูล กระบี่ นครศรีธรรมราช และภูเก็ต ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมที่ผ่านมาครับ โดยมีอายุเฉลี่ย สาม ปี เพื่อส่งไปยังสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัยธานี เพื่อทำการดูแลรักษาและก็พักฟื้นก่อนปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปครับ
สำหรับแร้งสีน้ำตาลหิมาลัยเป็นนกที่มีลักษณะเด่นคือขนสีน้ำตาลเข้มและมีขนาดใหญ่ ตัวเต็มวัยมีปีกกว้างประมาณ สองจุดห้า เมตร มีพฤติกรรมกินซากสัตว์เป็นอาหารและมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศในการช่วยทำลายซากสัตว์ แร้งสีน้ำตาลหิมาลัยมีการแพร่กระจายในทวีปเอเชียตอนกลาง อินเดียตอนเหนือ เนปาล ภูฏาน ทิเบตตอนใต้ และตอนเหนือถึงตะวันตกของประเทศจีน อาศัยอยู่ตามภูเขาสูงตั้งแต่ หกร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเล ในฤดูหนาวนกบางส่วนจะบินอพยพไปหากินทางใต้ ได้แก่ประเทศเมียนมา ไทย ไปจนถึงมาลายู อินโดนีเซีย และสิงคโปร์
ต้องบอกว่าน้องเนี่ยก็หนีหนาวมาไกลนะครับ ก็ต้องส่งกลับไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยเพื่อรักษาและก็พักฟื้นก่อนนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าแร้งสีน้ำตาลหิมาลัยเนี่ยอาศัยอยู่ในที่สูงและพื้นที่ที่มีสภาพแวดล้อมเฉพาะเจาะจง การดูแลเฝ้าระวังอนุรักษ์จึงมีความสำคัญในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ และอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าในธรรมชาติให้คงอยู่ต่อไปครับ